สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ ผมจะมาเล่น map Sled Simulator นะครับ ก็ คือ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับตัวนี้
ใช่แล้ว
ก็ คือช่องเขาเขาปิดไมค์นะเขาเปิดไมค์ไม่ได้ เฮ้ <laughs> โอ้ยติดกูเฮ้จังวะ ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนสอนนะครับว่า อ่ามันเล่นยังไงนะครับ เพื่อนก็ อ่านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์ของมุมมองเพื่อนไว้ด้านล่าง description ไปกดดูกันด้วยนะ เย้ แล้วก็รอมันรอมันเปิดคลิป แมป มันได้ยินฉันไหมอะ
ได้จ้า
เอา ได้ยินเหรอ อะ what what
เกมนี้ก็อย่างนี้แหละ
what what
แล้ว
what
เกมนี้มันก็ประมาณเนี้ย
เหรอ
แกก็จะตีลังกาหมุนติ้วไปเรื่อยๆ แล้วก็สามคือถ้าแกอัปเกรดเทอร์โบสามารถกดแล้วมันก็จะเป็นเทอร์โบ
อะ อะอะเอาอะ
ตายหรือยังแกอะ
กำลังจะตาย สะ โอเคตาย what
ว่าเกมนี้ reset ไม่ได้เหรอ
รีเซ็ตได้นะฉัน แต่ไม่รู้มันติดไหมอ้าวเฮ้ย
reset ไม่ได้เหรอ
ฉันออกมานอก ฉันออกมานอกทาง เอื้อแล้วก็กำลังจะตายในอีกสามสองหนึ่ง เอื้อ
โคตรตูด โคตรตูด
วัด
โอ้
อีอีอี อ่า สุดยอดไปเลย ฉันอยู่นอก ฉันอยู่นอกเส้นทางพีทฉันอยู่นอกเส้นทาง
โอเคเดี๋ยว
อ่า จะทำเป็น อี พี หรือว่าจะ
อี พี
โอเคทำเป็นอีพีหรือทำแบบคลิปเดียวเหมือนรีวิวแมปดิอ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันสามารถอัพ ไม่อะทำเป็น อี พี ดีกว่า เพราะว่าถ้างั้นเราจะไม่รู้อัดเราจะไม่รู้นะว่าจะอัดแมปอะไรดี
เฮ้ย แบบเหมือนปกติอะแบบเล่นครั้งเดียวเล่นแบบชอบก็เล่นแบบ อี พี ไปนะ ก็ อืม
โอเค พอมานี่หน่อย
ก็อัดแบบ อี พี ก็ได้เออ
เขา
สร้าง playlist ใหม่
เขาพิมพ์หาคนดูว่าวันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนพอ
อ่ะ นี่เราจะมาอัดกับปอ
เออเจ้าอยู่ที่
โฆษณาช่องฉันด้วย
อ่ะอยู่ไหนพอมาเจอกันตรงเริ่มต้นใช่ไหม
อ่าฉันแตก ไง
โอเคมาเจอกันตรงเริ่มต้นนะ โอเคอยู่นิ่งๆหน่อย
โคตรสูงอะฉัน เอ้า เอ้าเอ้า How my god What is it? What is it?
กระโดดนะกดกระโดด มามานี่มานี่มานี่มาตรงนี้คืออัปเกรด พอ
แป๊บวิว
มานี่มานี่นี่นี่ตรงนี้คืออัปเกรด
วิว อ่ะ
แกก็ลองกดกดดู
แป๊บ
ไออันที่มันเป็นรูปขวดโค้กมันคือเทอร์โบนะ
ไหนขวด ขวดโค้ก
มันคือเทอร์โบขวดโค้ก
แล้วซื้อยังไง ซื้ออะไร
แกก็คลิกเข้าไป
คลิก
แล้วแกก็เก็บเงินโดยการเนี่ยนั่งไอ้นี่ไปอ่ะ
ไหนขวดโค้ก ทำไมฉันเห็นขวดโค้กนะแต่ ยังไง อะไรยังไง ฉันงง
ยาน
แป๊บแป๊บแป๊บฉันงง ขวดโค้กเราทำไงอ่ะ
เกรดไงแกก็คลิกเข้าไปอ่ะแล้วแกก็คลิกเข้า
อ๋อแล้วก็ใช้เงิน
มาตรงขวดโค้กอ่ะแล้วก็ซื้ออ่ะถ้าแกมีเงินพออ่ะโอ้
โอ้เย
ย จะตายแล้ว
มาแล้วก่อนผมเริ่มรู้เรื่องแล้ว
เออมันนั่งพบกันสองคนได้ด้วยนะ
เหรอ
ใช่ เออมาเดี๋ยวเรามานั่งสองคนกัน
เรื่องนะ เดี๋ยวไปฉันไลฟ์อันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วทำไมฉันชอบหลุดแล้วอัปเกรดไอ้ฐานที่เรานั่งอ่ะช่วยอะไรบ้างเหรอ ทำให้เราหลุดยากขึ้นเหรอ
อ๋อ อะไรประมาณนั้นแล้วก็เพิ่มอะไรนิดหน่อย แต่เขาจำไม่ค่อยจะได้แล้วว่าวิธีที่ไอ้นั่นคือวิธีไหนแป๊บนึงนะพอหยุดนิ่ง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  Never friend
ปารี
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอเคนี่นี่มาไปนี่มานี่นี่
เฮ้ย โอ้นั่นนะ
นั่งบนเขาคู่
เออ
ว้าวขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
อะ อย่านะอ้า เอื้อบูทหมดอ้า อ้า อ้า
หมดอ่ะ
อ้า
โอ้โห
อ้า โอ้ no
ติ้ว
มันดิว
โอ้โอ้มันมีน้ำแข็ง โอ้ก้อนหินเต็มเต็มแหละศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้เหลือแค่เอือ เฮ้ยก่อหลังกันว่ะ แม่งโอเคตาย
เอ็กดี
อ่าฉันรอด
เอ็กดี
มา อ่ะพอ
เอื้อ อยู่แยกกัน
อ่ะ
เอื้อ
X D X
อ้า แตก เอ็ก ดี
D โอ้
มันต้องตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เออถ้าแกมานั่งกับเขามันฟาร์มเงินได้นะเพราะของเขามันโหดกว่า
อืมจริง
X D
ได้เงิน ได้เงินโคตรเยอะเลย
ตึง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 
ถ้านับเกียร์อะไรเดที่ฉันมีเงินพอ armor คืออะไรอ่ะ
แนะนำนะ กรอบ
base
สิ่งแรกอะที่ควรอัปเกรดอะเราเริ่มเกมเลยนะ
ฮะ อืมไอ้ trail คืออะไรไม่รู้
วู้ฮู
ตกแต่งมั้ง มั้ง trail นี
โอ้ย่ สนุกไหม
สนุก แต่กวน อ้าแตกอีกแล้วเหรอ
โอเคทุกคนคือ
สามสองหนึ่ง
สนุกมากเลย
แล้วก็ไปแบบกากๆก่อนเนาะทุกคน
อ่ะเขาปิดคลิปแล้วนะ
เออ เร็วจัง ก็ผมไป ขอ อ่ะอ่ะ ผมขอไปฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนผมฟาร์มเสร็จก็ bye เดี๋ยวผมตัดต่อนะ bye เบื้องหลังจ้า
อ้าว
โอ้ไปเลย
ก็ติด
อ่ะ เอื้อ สุดยอดไปเลย
เคบูท อ่า เคบูทหมดเอาให้ตายเถอะ
<laughs> โอ้
ให้เราก็ตาย
เอื้อแตกหนึ่งสวยพี่สวย
คือแกสังเกตอะไรปะ
โอ้ อะไร
ไอ
เออ
ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบเจ็ตอะ
โอเค เออ มันหายไปแล้วแต่มันยังใช้ยึดได้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้คือจบเลย
เอ้า เออ โอ้กระเด็นขึ้นอีกเออ ยิง อ่ะ เอาเข้าไป อืม สุดยอด
ตอนนี้ก็ไม่เหลือที่อะไรแล้ว
โอ้สุดยอดเลยไม่มีหิมะมันก็ลื่นได้ สุดยอดไปเลย
เออพอตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วดูเหลือแค่ไอ้ที่นั่งเนี่ย
เออ เออ
ไม่เหลือบ้าบออะไรแล้วเฮ้ยเห็นไหมดูเรือเพื่อนดิเป็นรถจรวด
เออ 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 มา ลองดู ว่าใช้ขวดโค้กในการบูทยังไง <laughs> วูมสุดยอด บูทด้วยโค้ก อ่า เออ สุดยอดเลย บูทด้วยโค้ก เออ เอาเข้าไป อ่ะ โค้กหมด อ่ะ โค้ก เอื้อ เออ สุดยอดไปเลย การบูทด้วย อ่ะ โค้ก ก็ทุกคนก็ ผมก็ได้ ฟาร์มนิดนึงแล้วนะทุกคนก็อย่างที่เห็น
ได้นิดนึงจริงๆนิดนึงแบบนิดนึง
ใช่ ทุกอย่างก็ได้เป็นกลายเป็นขั้นสองแล้วนะ ยกเว้น armor ขั้นหนึ่งเพราะมันตอนแรกมันไม่มี
ทุกคนเบื้องหลังคือแม่งฟาร์มสิบนาทีแล้วแม่งก็อัดคลิปต่อ
ก็ ครับก็ ที่ได้ดูเบื้องหลังไปนะ เบื้องหลังที่สาม ล่าสุด เออ แกรู้ป่ะฉันแอบอัดเบื้องหลังเมื่อกี้ ช็อตเด็ดตอนช็อตเด็ด ฉันว่าลิ ตอนแบบ สถานการณ์คับขันอะ ควรนั่น ควรใช้ขวดโค้กอะ ในการนั่น ควรใช้ขวดโค้กในการบูทก่อนเลยก่อนที่ขวดโค้กมันจะหลุดจาก จากอ่าเจ็ตที่ทำมาจากประตูไม่เจ็ตดิสกี เออ ไรกี้อยู่ไหนอะ
อ่ะอยู่ เออมันเล่นอยู่
แกะชิปอยู่ปะ พาดหน้า พาดหน้า วัดพาด พาด โอ
พัด
้ สุดยอดไปเลยภาพ
เออพอ
โอ้โหสุดยอดการป้องกันด้วยกระลานลัง สุดยอดการป้องกันที่ดีที่สุด ever ว่าแต่ทำไมคราวนี้ฉันไม่ใช้บูท
โอเคเขา เขาอัดคลิปด้วยแล้วกัน
ฮะ
อัดคลิปด้วยแล้วกัน
เออ เออบูทเลย เอือบูทหมด โค้งหมดแล้วไม่นะแต่ทำไมมันยังดำอยู่ขวดมันควรจะใสไม่ใช่เหรอ เกม logic พี่
อ๋อ
อะ
พอเขาเข้าใจแล้วระบบของอันเนี้ย
ระบบแอบสรุปเป็นยังไงแอบอันใหม่ของแก
ใช้ได้เลย
เอ้ย วี อย่างที่เห็นนะทุกคน มันอัดไปแล้วเมื่อกี้ นะ แล้วสรุปที่ผลที่มันได้คือแม่งคลิปมันยาวแค่สามสิบวิเองทุกคน เลยมันต้องอัดใหม่นะฮ่าฮ่า วี วี เสร็จแล้วก็ถลายซะแสบตัวเลยโคตรแสบตัว สุดยอดแสบตัวมาก ไปทุกคนต่อ อย่า ไงพาร์ทแรกมาแล้วสำหรับแบบนี้ พักเสียงให้แก มา
พอมานี่หน่อยอยู่ไหนอะแก
แป๊บฉันเล่นอยู่ ทุกคนคือเอาจริงผมก็แต่ก่อนตอนผมไม่เปิดไมค์ผมก็พิมพ์เร็วอยู่นะแต่ไม่เร็วมากอะไรขนาดนั้นก็ ตอนนั้นผมก็ไป test มันแล้วก็มีคนขอหลอกให้มัน test ไอ้นั่นมา อะไรนะ word per minute ก็ผมมีอยู่ ยี่สิบสาม word per minute นะทุกคน ฮะ ก็ ใช้ได้อยู่อะ เอือแตก ไหนแกอยู่ไหน อ้าว
เออเจอกันตรงจุดเริ่มแล้วกัน
นี่ ว่ามีอยู่ยี่สิบสอง word per minute ไม่รู้มันมีเท่าไหร่ Yeah ให้พี่ ไงแบบปลอมๆอ่ะ <laughs> ให้ช่องมันไอ้นั่น เหมือนแบบเหมือนเพิ่งมาเล่นกันอ่ะเออ โอ้โห แกดูดิ ดูตัวฉัน ตัวฉันอยู่ในนั่น
เออว่ะเฮ้ยขึ้นในนั่นด้วย
โอ้ my god แป๊บอัดยังวะ เอออัดละอ่ะ
โอ้โหมาทางวิบาก
อ่ะ อ่ะอ่ะอ้าว
โอ้โหคุณเป็นที่เจ็ดสปินเนอร์
อ่ะ
ลอยได้โอเคแจ๋ว
โอ้อะ
เออ
ว่าแต่เอาจริง เอาจริงบูธของแกมาทำมาจากทิชชู่ เนี่ยนะกระดาษทิชชู่อะไม่ใช่กระดาษทิชชู่ดิ
มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นเวลาปาร์ตี้อะ
เออ
เห็นปะ
เออเห็นเห็นเห็น
พอตอนออกจาก
ที่แบบ
โอ้โหพอจบแล้วกูกดออกจากตรงนี้ไม่ได้ยังไงก็
เออ
ตาย
คำว่า reset ดีไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยไปได้
ไม่ได้ เออ เย้ เย้แล้วเออ
แล้วก็ตายโอเค thank you
Thank you so much ต้องมา so cute นั่นนะที่มีเงินอยู่สองพันไปเละก็
เขามีอยู่เก้าพันสอง
ไปซื้อโค้กหรือกันหรือซื้อเจ้านี่ดีแล้ว นี่คือเรือเหรอ ซื้อเกาะดีกว่ามันอุบาทอะ ซื้อเกาะใหม่ดีกว่าพันห้า เฮลส์
เกาะใหม่ของเขาหมื่นสาม
ของฉันแค่พันห้า Exit garage Accept
โอ้ย มา
ฉันอัปเกรดอยู่
ไปกัน
ไปกัน ฉันควบคุมอะไรไม่ได้เลย
เกลียดมากเลยการไปทางอุบาทเนี่ย
ถ้า <laughs>
เกมนี้ถูกสร้างเพื่อให้ไปทางอุบาท นี่ก็อุบาท
เอื้อ โอเค ดีนะฉันมีหน้ากากไม่งั้นหัวฉันแตกไปแล้วอ่ะเออ พีทอะหัวแตกไปแล้วจริง
ของเขาไม่มีแต่เขามีเบคอนโปะหัวแล้วก็แว่นตา
ใช่ ของฉันมีหน้ากาก
ดูพุ่งไปด้วยความเร็วสูง
เป็นเบคอนที่เย็นมากนะทุกคน เออ
เออใช่
เฮ้ยเลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์เลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์
เขาเคยเลือดเหลือหนึ่งอ่ะไม่ใช่เลือดดิเกาะ
อะ อ๋อ เออก็
เลือดด้านล่าง
อ่ะเอาไปสองก็ยังเดินได้อีกนะ ก็ยังเดินทางได้อีกนะสองเนี่ย โอ้ยอดไป เลย
โอ้โคตรเท่เมื่อกี้
เออจริง อ่ะ เออ อ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ยังคงไปต่อได้ กินซ่าตลอดเลย
โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะติดแงกอยู่ตรงนี้
อืม แล้วเราก็ติดแงกอยู่ตรงนี้ตลอดกาล ลาดเถิด อ่ะ โอ้สุดยอด
โอเคปิดคลิป
อีกแก้วเหรอเร็วกลาง
พูดเล่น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 
กระจังของแกของฉันยังไม่ปิดนะคลิปหนึ่งก็ประมาณ
มามามา เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะ
ต้องประมาณยี่สิบนาทีอัพ
ของเขาไม่รู้มันเป็นอะไรมันลงคลิปเกินสิบห้านาทีไม่ได้อะ
อ๋อฉันก็เป็นมันต้อง sign in มันต้องอะไรมันต้องนู่นนี่นั่นมันต้องลงอีเมลมันต้อง unlock จากผู้ปกครองผู้ปกครองอะไรไม่รู้ ใช่ตอนแรกฉันก็เป็นนั่นแหละ ฉันก็เลยให้พ่อทำให้ก็เลยลงได้
เซ็งมากคืออัดคลิปไปใช่ไหม ยี่สิบกว่านาทีอะแล้วแม่งลงไม่ได้
ใช่ เสร็จแล้ว หลังจากแค่นั้นใช่ไหมฉันปลดล็อกลงได้นานสุดคือเท่าไหร่รู้ไหม นานสุดคือกี่นาทีรู้ไหม ลงนานสุดอะ เลยเท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบสองชั่วโมง เพื่อถามจริงเพื่อ ให้มาสิบสองชั่วโมงทำเพื่ออะไร ให้มาทำแปะอะไรเนี่ยสิบสอง
เฮ้ยไม่แต่บางช่องอ่ะเขาลงแบบเก้าชั่วโมงเลยนะ
เออจริงพวกเพลงพวกอะไรนะ
อย่างแบบเคยเจอปะเลื่อนไปเจอแม่งธรรมะเก้าชั่วโมง
เออเพลง พวกเพลง บอกเลยแม่ฉันฟังวนลูปจนแบบ บ้านฉันเป็นครึ่งบ้านครึ่งร้านยานะโอ้โหเต็มร้านมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออยายเขาฟังมากกว่าแม่แก
คือฟังพระ แม่ฟังวันหนึ่งประมาณ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับพระนะอย่างน้อยห้า เออวันหนึ่งอะ
เออ
อะ
พอ
อะไร
รู้ไหม
หึ
ถ้านับเป็นอย่างนั้นนะเชื่อเขาเชื่อยายเขามากกว่าถ้านับเป็นทั้งชีวิตนะ
อืม
ยายดูไม่กดกดเข้าไปใน YouTube ก็จะดูพละไม่ต่ำกว่า แปดพัน ครั้งแน่นอน
เหรอต่อวันหนึ่งหรือว่า
ทั้งชีวิตอะไม่ต่ำกว่าแปดพัน
อ๋อ
ครั้งแน่นอนที่กดเข้าไปแล้วเข้า YouTube ไปทำ เพราะยายไม่เคยจะดูอะไรบ้าบออะไรที่มันไม่ใช่ทำ
เออ
นอกจากข่าว
นั่น
เออพอข่าวช่วงนี้ค่อนข้างน่าเบื่อนะ
แม่ฉัน เชิงห่วงจุยแบบโอ้โห สุดยอด
เออพอข่าวเมื่อก่อนน่าเบื่อมากเลยเปิดช่องไหนก็แม่งมีแต่โควิด
เออจริง
แต่ตอนนี้มันเริ่มมีอย่างอื่นแล้ว
เออคือพ่อเหมือนขนาดไหนรู้ไหมพ่อหาวิธีไปดูข่าวข่าวของประเทศอื่นอะคือประเทศอื่นอะ คือจะแบบลงทั้งโลกอะข่าวจากประเทศไหนก็ลงหมดอะถึงไม่ใช่ประเทศตัวเองอะ พ่อก็เลยชอบดูข่าวของต่างประเทศมากกว่าข่าวของไทย
อารมณ์แบบไม่ดูแม่งเลยข่าวไทยแม่งมีแต่โควิด ดูไว้ดูไว้มันก็เครียดของเรา
เออ
แล้วคือแม่งล่าสุดมีอีกแยะ
อะ อะ อ้าว อ้าว
พอ
อะไร
อยากให้โควิดหายมันยิ่งมีข่าวที่ต้านกับไอ้คำว่าอยากให้โควิดหายมาเรื่อยๆมีมั่วสุมกันมาแยะปาร์ตี้
เออ
ทำไมมนุษย์โลกเป็นอย่างนี้วะแถมปาร์ตี้ไม่ชวนพวกเราไปด้วยด้วย พอบอกไม่เกี่ยวอยากให้หายก็ได้
เฮ้ยฉันอัดคลิปอยู่นะ เฮ้ยครั้งนี้ไกลอยู่นะโอ้บ้านไปโลดเต็มสวนเลย
เออวะมัสเมโล เฮ้ยไม่อัดคลิปคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการแบบสื่อธรรมะเกี่ยวอะไรกับธรรมะ
อย่างว่า
เขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับธรรมะเลยเรา
แกนั่นแหละเป็นคนเริ่ม อะแหลก
โอเคทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คือทะเลาะกันนั่นแหละ
ไม่ครับไม่ครับก็ผมจะอัดต่อนะครับทุกคนมันไม่ใช่สิทธิ์ของมัน
พูดอย่างนั้นแหละ
ผมเป็นคนอัด มา
คลิปนี้เอาง่ายๆอย่าไปใส่ใจเลยเห็นอะไรก็ไม่รู้มันกิ้งไปตามพื้นแล้วก็ฟังพวกเราบ่นไป
เออจริงจริงจริงไอ้จริง
คลิปนี้อย่าไปใส่ใจอะไรมากแค่อะไรก็ไม่รู้กิ้งไปบนพื้นแล้วก็ฟังพวกเราบ่นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เฮ้ยถ้าลงไปได้นะน่าจะความเร็วเกินพันล้าน
เออ
ดูความสูงมันอีกชันมากเลย เฮ้ยพอ
อ่ะโอ้ my โอ้ my Jesus Holy Jesus
ว้าวว้าวโอ้ ว้าวว้าว
Jesus ว้าว
ว้าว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 โอ้
โอ้โห เกมฉันแหลก ว้าว
พังหมดเลยพอพังหมดเลย
เกมฉันแหลก ว้าว
สี่พัน
สี่ โอ้ฉันได้สองพัน
สี่พัน
ฉันได้สองพัน
ว้าวว้าวว้าว ได้โคตรเยอะเงินมีหมื่นสี่แล้วเนี่ย
ฉันมีแค่สี่พัน เมะ
แป๊บ พอ
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะแม่งขายจักรยานกันเหรอ
อัปเกรดบูทดีกว่า สองพันห้า
เฮ้ยพอ
อะไร
ไอ้เครื่องขี่จักรยานอันนี้มันไม่โอเค มากูเป็นโซฟาแม่งเลยเพื่อน พอ
ฉันขอลองอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
แกดูเรือเขาดิ
โอ้ ฉันไม่ได้อยู่เรือเดียวกับแกฉันอะ เกมแรกอะ
เออแก reset ได้ไหม
แป๊บแป๊บ ฉันลองไปหน่อยว่าเจ้าเรือบ้าๆนี่มันไปได้ถึงไหน ถึงเลือดเหลือศูนย์แล้วแต่ก็ยังไปต่อได้นะทุกคนพอบูทยังไม่หาย ไปต่อไม่ได้แล้วบูทหายแล้ว แต่ก็ยังไปต่อได้เพราะเลือดผมยังไม่หมดนะแล้วผมก็ยังนั่งอยู่บนเรือเหมือนเดิม ไปคนทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใต้โลกนะครับก็ เหมือนวิ่งบนท่อระบายน้ำอ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่เฮ้ยมีคนอาศัยเหมือนอยู่ที่ท่อระบายน้ำเหมือนกันเป็นมือใหม่เหมือนกันเลย
อ๋อคือใต้โลกใช่ไหมตรงที่มันเป็นน้ำแข็งแล้วแกตกลงไปอ่ะ
เออมั้ง
เอ้ยพอเข้ามาใต้โลกว่ะ
ฉันผ่านไปแล้ว
ใต้โลกตรงข้างล่าง
โอ้โห เลือดมันหมดแล้วแต่ก็ยังไปต่อได้นะทุกคน ตอนนี้ใช้เลือดผมแทนเลือดมันแล้วตอนนี้ เลือดผมเหลือสี่สิบห้าแล้วทุกก็อ่ะ อ่า สุดยอดไปเลย แกแหลกปะ เกมเนี้ย
คอมดี
เหรอ
เพราะคุณกากไง
ใช่ ฉันใช้คอมนี้มาสี่กว่าปีแล้วห้ากว่าปีแล้ว รวมกับที่พ่อใช้ก็รวมเป็นเก้าปีแล้วเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย ไม่นะสิบปีแล้ว เฮ้ยอ่ะ ฉันอยู่ใต้โลกคราวนี้ไม่ อยู่ใต้โลกหิมะ ไม่อยู่ใต้ท่อน้ำแข็งนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยลอย แคปดีกว่า นะ แคปยังไงดีอะมันไม่ดิ้งเลยอะ ว้าว แกจบคลิปยัง
ยัง
เหรอ นานๆก็ดี
จบจบละจะจบละ
จะจด
จบ
จบ เอ้ย จด เออ การบ้านโคตรเยอะเลยวันเนี้ย ว่าปะ โอเค แตกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ย ได้พันแปดไม่เคยได้เงินด้วยตัวเองถึงขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน
พอ
อะไร
กูเหนื่อยกับแอปที่กูใช้ว่ะ
ทำไมอะ
แม่งคือมันอัดรวมๆอ่ะมันอัดแล้วมันก็ตัดมันอัดแล้วมันก็ตัดอัดแล้ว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 ตัด
ทำไมหรอ อ๋อ ฉันก็เคยมีปัญหานั้นเหมือนกัน แต่ฉันลืมพ่อเป็นคนซ่อมให้ เออ ฉันใช้บูธเดียวกับแกแล้วนะ เออ
เออกูเขามันไม่แพงซะหน่อย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะ เออ เลขสวรรค์ อู้ ซอฟต์แวร์มาแล้ว
โอ้ยไม่อ่านแล้วเลิกทำอาชีพนี้
เออ
เฮ้ยพอเมื่อกี้ไอ้สัก
โอเค มาต่อ
พูดแม่ในคลิปเลย
ฉันได้ละฉันปิดไฟเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่เรียกไปกินข้าวไง
แล้วเปิดยังเนี่ย
อะ ฮะ
เปิดยังไง
เปิดอะไร
ไม่อ่ะ
เปิดแล้ว
โอ้โหพอความเร็วเขาแบบเยอะมากแล้วพุ่งชนต้นไม้ทีกูไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยเลือดเหลือสามเก้า
<laughs>
จะเกาะเต็ม
เลือด เลือดฉันเหลือสิบแปด คือตอนนี้ไอ้นั่นไม่เหลือแม้แต่เกาะ
คือ ความเร็วมาแบบอย่างดีอะสเต็ปมาดีมากไม่ชนเหี้ยอะไรเลยสุดท้ายไปชนต้นไม้ทีเดียวโอ้โหเกาะมาเลย
อืม อ่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ค้าง แล้วก็กลับ
โอเคพอมามานั่งด้วยกันมา
เฮ้ย ก่อนแท้ไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็ลงไป อี พี สองนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เสร็จผมไปกินข้าวแล้วก็อัด อี พี สองต่อเลย ฮะ ไม่ก็ทำการบ้านแล้วไปอัดพรุ่งนี้
แกไม่ตัดต่อหน้าเนาะ
ตัดต่อก็ ตัดแหละ
ชั่วโมงไหม
ฮะ ก็ไม่นาน
เร็วสิ
เอาจริงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
มา
บาง
ไป
บางที โอ้โซฟาแล้วฉันก็ยังคงอยู่เลยไอ้บูธโง่ๆเหมือนเดิม
แทนที่จะมานั่งดีๆและแกสังเกตเท้าแกแล้วมาอยู่ตรงหน้า
<laughs>
จิ้มหน้ามัน
เออ
ไปแบบโซฟาคือเอาแบบเอานั่งกะจะนั่งสบายๆใช่ไหมคือไอ้เหี้ยมีตีนมาอยู่ตรงหน้า
เด็กน้อยก็มีที่พิงขานะ ก็คือแกนั่นเอง
คือดีไม่พอ
ที่พิงขาชั้นดีเลิศ
เชไปด้วยความเร็วไม่สูง
อ่ะ
ดีแล้ว ตก
อ่ะ เออไอ้เนี่ยแหละที่ฉันที่ฉันบอก
ว่าไอ้เนี่ยอะไรที่เขาบอก
อ๋อโอเค
อันเดียวกัน
เหลือห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อะ
เออคือมาเป็นโซฟากะแบบจะมาแบบนอนเล่นรอ
เออ
แล้วคือแม่งกูต้องมานั่งดมกลิ่นเท้าไอ้เนี่ย คือเท้าน่าจะแบบไม่เคยซักแบบเน่าจนมันสีฟ้า
แกว่าวันนี้จะ เอ้ยไม่จะดิแกว่าวันนี้การบ้านเยอะไหม
เยอะมากนะเทียบกับวันอื่นอะ
เออโคตรโคตรกี่วิชาเนี่ยประมาณหนึ่งที่แอม สองคณิต
ไม่อย่าหยุด
แล้วสาม
ลง
โอ้โหสามวิชา สามวิชามีทั้งหมดสี่วิชาโอ้โห โคตร
ดี
เออ ทั้งหมดเออทั้งหมดสี่วิชา มีการบ้านสามวิชาแล้วก็ค้างอีกแล้วคอมฉัน สายเน็ตมันเกือบขาดแล้วอ่ะของฉันอ่ะ
คืออะไร
เออสายเน็ตของฉันเน็ตชอบหลุด เอ้ยอ่ะ เอีย ตอนนี้ฉันใช้บูธเดียวกับแกแล้ว
เฮ้ยพอ
อะ
เขาเจอถ้ำลับ
เหรอ
เฮ้ยอยากเข้าอ่ะ
เฮ้ What โอ้
มาไปนั่งด้วยกันปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ฉัน เล่นอยู่ เออกลิ้งเรียงกา หมุนหนึ่งเอออ่ะ เออ เรือเปล่าเนี่ยเออเอาเข้าไป เรือเปล่าเนี่ย เอาเข้าไปโอ้โหย่าทะลุเรือเอื้อบ้าน โอ้
บ้านฉันบ้านฉัน
เธอยังไปได้ทั้งที่เลือดเรือเหลือศูนย์ เลือดฉันเหลือยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ อืมก็เออ ก็ขอไปกินข้าวก่อนแล้วครับเราไม่รู้ไปทำการบ้านต่อหรือเปล่า ไม่รู้วันนี้จะทีมใหม่ ต่อหรือเปล่านะ ก็เจอกันครับ บาย
บายอย่าลืมกดไลค์ซับด้วย
ฮะ ไม่กดรับ sub ช่องมันนั่นแหละ กด sub ให้พ่องผม แล้วก็กด dislike ให้มันด้วย บาย